สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำหมูหวานนะคะ พี่น้องหมูหวานนี่เฮ็ดกินกับข้าวคลุกกะปิก็ได้นะคะ หรือจะว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพามาทำค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือหอมแดงสับค่ะ สับพอหยาบๆค่ะ กระเทียมสับค่ะ แล้วนี่ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็หมูเนื้อค่ะ พี่น้องผสมกันไปนะคะ ก็จะมีพวกน้ำตาลพวกอิหยังสินะคะ พี่น้องน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแต่เยาบ่ได้ให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราผสม น้ำมันหอยนะคะ หมักน้ำมันหอยกับหมูก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าผู้ใดมีเวลาก็หมักทิ้งไว้สามสิบนาทีก็ได้ผู้ใดบ่มีเวลาก็เฮ็ดคือเยาก็ได้หมักแล้วก็เฮ็ดเลยนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะพี่น้องนะคะ ผู้ใดชอบพริกไทยก็ใส่ลงไปนำก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่บ่มักนะคะบ่มักกินนำค่ะพี่น้องแล้วก็ไม่ไม่ไม่ชอบกินด้วยค่ะพี่น้องนะคะเยาก็เลยเอาแต่น้ำมันหอยนะคะ ผสมการที่เราผสมน้ำมันหอยหมักกับน้ำมันหอยจะทำให้หมูเรานุ่มขึ้นค่ะพี่น้องนะคะ เวลาที่เราไปผัดใส่กับน้ำตาลหมูเราจะบ่กระด้างปานใดค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะทีนี้เรามาลงมือทำกันเลย ใส่หอมแดงลงไปค่ะ กระเทียมสับค่ะ นะคะ หมูหวานนี่ค่ะพี่น้องขาดบ่ได้คือหอมแดงเลยค่ะ ถ้าบ่มีหอมแดงกินมันบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องนะคะ มันไม่ใช่หมูหวานเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดหอมแดงกับกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะพี่น้องนะคะก็ใส่หมูลงไปค่ะ ส่วนน้ำมันพี่น้องสามารถปรับได้ด้วยค่ะ อยากได้มันมากกว่านี้ก็ใส่ลงไปอีกหรือว่าประมาณนี้ดีแล้วก็เอาตามชอบนะคะ ของเราใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นเฮาก็จะมีมันอีกอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ความหอมของหอมแดงนี่ สุดยอดหอมอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ พอหอมแดงกับกระเทียมเขาเริ่มเหลืองสวยค่ะ ทีนี้เอาหมูใส่ลงไปนะคะ วิธีเฮ็ดหมูหวานจะมีสองแบบนะคะพี่น้องแบบหนึ่งก็คือว่าผสมน้ำตาลปี๊บนะคะ ผสมเครื่องปรุงก่อนแล้วค่อยเอาหมูลงไปผัดนะคะ แต่ของเย้านี่จะเฮ็ดตามสไตล์ของเย้าค่ะพี่น้องนะคะ ผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ นี่ค่ะ หมูมันจะคลุกเข้ากับหอมแดงกับกระเทียมที่เราเจียวหอมๆค่ะพี่น้องอุ้ยหอมหวนๆเลยค่ะ นะคะ ผัดหมูไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ ช่วงที่ผัดหมูนี่เอาไฟอ่อนๆเนี่ยด้วยค่ะพี่น้องนะคะไฟประมาณนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้หมูเราไม่ บอตื่นไฟค่ะอย่าบ่ฮู้ว่าสิบอกจังไดภาษาอีสานบ้านเฮานะคะ คือแบบว่าถ้าเปิดไฟแห้งปุ๊บใส่ลงไปค่ะ หมูเฮามันจะรัดตัวทันทีแล้วมันก็จะกระด้างนะคะ พี่น้องเอาไฟอ่อนๆค่อยๆให้หมูเฮาค่อยๆสุกแล้วค่อยเปิดไฟแห้งค่ะ นะคะ วิธีการทำนะคะ พี่น้องก็มีหลายแบบนะคะ เอาที่เฮาถนัดก็ได้ค่ะ พี่น้อง แต่ว่าเครื่องปรุงจะใส่คือเหย้าก็ได้ค่ะ นะคะ หมูกระหั่นบ่ขาด หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลลงไป หมูหวานนะคะ พี่น้อง เฮาต้องใส่หวานเนี่ยค่ะ นะคะ น้ำตาลก็เป็นก้อนนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผู้ใดบ่มักหวานปรับเอาเองเด้อค่ะ ปรับให้ถูกปากเจ้าของนะคะ อยู่นี่หมูหวานนะคะ พี่น้องเพิ่นก็เลยต้องกินหวานๆจังซี่ค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ กะเอาเองพุ่งพุ่งพวดพวดไปเลยค่ะ อย่างมากก็หนึ่งช้อนโต๊ะขึ้นไปค่ะนะคะ แล้วก็จากนั้นตามด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยทำสีค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส เพราะว่าเฮาสิบ่ใส่ชูรสค่ะ เราจะใส่ผงปรุงรสแทนนะคะ ให้มันมีความนัวนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า เป็นหยังคือต้องใส่น้ำ เพราะว่าหนึ่ง เฮาสิเคี่ยวหมูอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ เคี่ยวให้มันรัดตัวไปกับน้ำตาลค่ะ นะคะ นี่คือวิธีทำของเหย้าเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะเฮ็ดเก่งเฮ็ดดีกว่านี้นะคะ พี่น้องก็ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะคะ พี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งนี่ค่ะ ที่ใส่น้ำเพราะว่าที่นี่เขากินหมูนุ่มนะคะ แต่เขาใส่น้ำตาลไปแล้วความนุ่มมันสิหายากอยู่ดอกค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นจะเติมซีอิ๊วดำอีกหน่อยนึงค่ะ ทำสีสวย แล้วก็เติมน้ำเปล่าอีกหน่อยนึง เอาละค่ะ ที่นี่เด้อค่ะ พี่น้องอย่าสิเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ไฟกลางอย่างนี้เลยค่ะนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องนะคะจนกว่าหมูเข้าสิ เอ่อ เขาเอิ้นอิหยัง เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำซอสนะคะน้ำหมูหวานนะคะ พี่น้องนะคะยังก็อธิบายบ่ถูกนะคะ นี่ค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆเอาเอาเฉพาะว่าเคี่ยวไปเรื่อยๆให้หมูเขานุ่มก็แล้วกันนะคะ พี่น้องนะคะนี่ค่ะอย่าสิเคี่ยวไปอีกประมาณสามสิบนาทีค่ะ พี่น้องค่อยมาเบิ่งกันว่าหลังจากนั้นค่ะหมูหวานเดี๋ยวสิเป็นจั่งใดค่ะ พี่น้องนะคะ รสชาติบ่มีหยังค่ะหวานกับเค็มแค่นั้นค่ะ พี่น้องนะคะผู้ใดสิกินกับข้าวสวยร้อนๆเฮ็ดน้ำปลาพริกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะกินกับข้าวคลุกกะปิก็อร่อย อันนี้คือเข้ากับเข้ากันกับข้าวคลุกกะปิเด้อค่ะ พี่น้องเข้ากันดีปานหยังค่ะนะคะ ไปค่ะสามสิบนาทีเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากเจ้าเคี่ยวมาได้สามสิบนาทีนะคะเดี๋ยวสิบอกว่าบ่แม่นพี่น้องบ่จำเป็นต้องเคี่ยวสามสิบนาทีซ้ำเหย้านะคะ พี่น้องเพราะว่ามันสิแห้งนะคะเดี๋ยวมันจะติดกระทะ แต่ที่เราเคี่ยวสามสิบนาทีเพราะว่าต้องการให้หมูนุ่มเพื่อให้คนชรานะคะ คนแก่ที่เหย้าเบิ่งเนี่ยเพิ่นกินน้ำได้นะคะ พี่น้องเหย้าก็ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆก็เคี่ยวไปเรื่อยๆก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องมันค่อยถึงจะถึงสามสิบนาทีค่ะ แต่ว่าถ้าเราบ่บ่ได้ถึงสามสิบนาทีเอาสักห้าถึงสิบนาทีก็ได้สำหรับคนหนุ่มๆสาวๆที่กินนะคะพี่น้องก็จะออกมาแบบนี้เลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะอันนี้คือสูตรสำหรับเหย้าค่ะที่สามสิบนาทีเพราะว่าทำให้คนชราเด้อจ้าพี่น้องบางคนไปเคี่ยวตามเหย้าสามสิบนาทีกระทะไหม้นะคะมันต้องค่อยๆเติมน้ำไปนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเหย้าชิมรสก่อน โอเคเลยค่ะพี่น้อง เค็มหวานได้ที่เลยค่ะ แต่ว่าเหย้าว่ายังยังอ่อนไปอีกหน่อยนึงเนาะค่ะแล้วเป็นคนกินเค็มเดี๋ยวเหย้าเติม เติมน้ำปลาทีเนี้ย รู้สึกเติมน้ำปลาเลยพี่น้อง นะคะ หมูกับนุ่มโอเคจะได้ค่ะ จะเติมน้ำปลาหรือซีอิ๊วก็ได้ได้จากพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวจะเติมน้ำปลาลงไปเพิ่มความหอมนิดนึงค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง เคี่ยว ให้ตัวน้ำซอสนะคะรัดตัวกับตัวหมูอีกสักนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะตักเสิร์ฟใส่ชามค่ะพี่น้องนะคะเมนูนี้แนะนำอย่างเดียวเลยว่ากินกับข้าวคลุกกะปิจะอร่อยที่สุดค่ะนะคะแต่ว่าผู้ใดบ่ขี้คร้านเฮ็ดข้าวคลุกกะปิกินกับข้าวสวยก็ได้เด้อจ้าพี่น้องแซ่บจะมีความหอมของหอมกับกระเทียมที่เราเจียวหอมๆนะคะพี่น้องนะคะไปค่ะเดี๋ยวเคี่ยว อีกจักนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะตักเสิร์ฟใส่ชามให้เบิ่งค่ะพี่น้องหมูหวานหอมๆอร่อยยั่วๆค่ะได้ละค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะหมูหวานยั่วๆหอมๆค่ะพี่น้องนะคะกินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะกินกับข้าวคลุกกะปิก็ดีค่ะพี่น้องนะคะวิธีการทำสูตรของเหย้านี่ค่ะพี่น้องบ่ยุ่งยากค่ะนะคะแต่เสียเวลาเคี่ยวในนิดนึงค่ะนะคะส่วนความเด็ดอยู่ตรงที่กระเทียมกับหอมแดงนะคะพี่น้องเจียวให้เหลืองหอมเลยค่ะสับกระเทียมกับหอมแดงพอหยาบๆเอามาเจียวให้เหลืองหอมใส่หมูลงไปนะคะอันนี้คือสูตรของเหย้าค่ะพี่น้องนะคะเอาหมูลงไปผัดค่ะพอสุกค่ะพี่น้องก็ใส่เอ่อซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงปรุงรสนะคะพี่น้องสุดท้ายเดี๋ยวค่อยมาปิดท้ายด้วยน้ำปลานิดนึงเพิ่มความหอมนะคะการที่เราจะให้หมูหวานนะคะพี่น้องให้มันเคลือบกับตัวหมูแบบนี้ค่ะต้องเคี่ยวไฟอ่อนสุดค่ะพี่น้องเคี่ยวใจเย็นๆนะคะพี่น้องเถอะไฟแห้งค่ะตัวน้ำซอสเขาจะขุ่นนะคะจะเฮ็ดให้หมูเขาบ่งามบ่มันเหลื่อมแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะอันนี้คือเคล็ดลับจริงๆค่ะนะคะสำหรับของเหย้านี่ที่เคี่ยวอีกสามสิบนาทีเพราะว่าต้องการให้ผู้เฒ่านะคะที่กินน้ำเนี่ยกินน้ำได้ค่ะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเฮาเป็นหนุ่มเป็นสาวผู้บ่าวผู้แพ้วฟันดีๆค่ะบ่ต้องเคี่ยวโดนคือเหย้าค่ะสิบนาทีสิบห้านาทีก็พอค่ะพี่น้องนะคะเคี่ยวพอให้น้ำตาลมันเป็นเคลือบๆงามๆจังซี่ค่ะพี่น้องนะคะแต่ของเหย้านี่เคี่ยวสามสิบนาทีเลยค่ะพี่น้องนะคะรสชาติจะออกหวานเค็มค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะเอาจานเขามากินค่ะพี่น้องหรือเอาข้าวคลุกกะปิมากินค่ะพี่น้องหมูหวานแซ่บๆยั่วๆจ้า